โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและวันนี้พี่สิบก็พาทุกคนมาอยู่กันในเกม Roblox Map Anime Crusader กันนะครับผมในวันนี้นะครับพี่สิบก็จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารใน Map Anime Crusader กันนะครับผมแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวทำอย่างไรก่อนที่อัปเดตหน้าจะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆนะครับผมพี่สิบก็จะพาไปดูข้อมูลใน Discord ของเกมมันก่อนเลยว่าทางปัจจุบันนี้นะครับผมเกมเขาได้มีการอัปเดตข้อมูลหรือว่ามีการแจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผมอ่าถ้าพร้อมกันแล้วไปไป let's go นี่ครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับผมช่วงเวลาประมาณตีห้านะครับผมทางเอ่อ dev เขาก็ได้มีการปล่อยในส่วนของตัวอย่างนะครับผมพร้อมกับระบุว่าจะอัปเดตในวันไหนนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งเพิ่มเติมว่า เอ่อในส่วนของตัวอีเวนต์สามอีเวนต์เนี่ยครับผมเขาจะเอาออกในอัปเดตนี้นะครับผมก็จะมีเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมมีเป็น Stone Hunt Battle Pass นะครับผมก็คือ Battle Pass ปัจจุบันนี้ซีซั่นนี้จะสิ้นสุดลงแล้วก็จะมีเป็น Battle Pass ซีซั่นใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Present Hunt is Living ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นในส่วนของตัวกล่องของขวัญนะครับที่เราได้จากการเอ่อตีตัวละครซันต้าทุกโหมดนะครับผมแล้วมันจะได้แต้มมาแลกนั่นเองเขาก็จะเอาออกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยพี่สิบจะพาไปดูในส่วนของตัวอย่างสปอยอัปเดตของเกมกันก่อนดีกว่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับพี่สิบก็ต้องขออนุญาตทำการปิดเสียงนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของเสียงเพลงเสียงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับผมป้องกันตัวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับผมหนึ่งทีนะครับและเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าในอัปเดตนี้นะครับผมจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผมในส่วนของตัวละครบางตัวพี่สิบก็อาจจะไม่ได้รู้จักมากนะครับผมใครรู้ชื่อตัวละครตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์บอกพี่สิบเอาไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ โอเคตัวอย่างก็จะมีประมาณนี้ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครสายเวทนะครับผมในอัปเดตนี้นะครับทุกคนจะเป็นตัวละครเกี่ยวกับพวกเวทมนต์พวกใช้คาถาพวกใช้ไม้เท้าอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นธีมเวทเลยอ่าแล้วก็จะมีเป็นตัวละครนี่ครับผมเอ่อ dungeon ใช่ไหมพบรักใน dungeon หรือเปล่าพี่สิบก็ลืมชื่อไปแล้วนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็ใช้สกง skill อะไรต่างๆครับผม นี่โอเคค่อนข้างสวยงามนะครับ อ่ะนี่แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมตัวละครนี้มาจากเรื่องอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่สิบทีนะครับผมน่าจะมาจากเอ่อเมใจปะอ่าเนี่ยครับผมอัปเดต อัปเดตวันไหนเอ่ย อัปเดตเขายังไม่บอกแต่เซอร์ไพรส์ครับทุกคนมีตัวละครดูโอใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้จะเป็นอาคาสะกับเรนโงคุนะครับผมก็อัปเดต this week นะครับผมหรือว่าในสุดสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่สิบให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะมีตัวละครที่หนึ่งแน่นอนแหละครับผมมาเป็นยามาโตะนะครับ ยามาโตะนะอ่าตัวละครตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว skin ครับ จะมีเป็น skin ของมากิ ส่วนตัวนี้พี่สิบไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไร อาจจะเป็นเดนจิหรือเปล่านะ ถ้ายืนแบบนี้ใครใครเดาถูกก็คอมเมนต์บอกพี่สิบนะ นี่ skin ตัวอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้จริงๆ มองไม่ค่อยชัด สิบสามารถปรับภาพให้มันชัดกว่านี้ได้ไหม มันจะได้นะ โอเค นี่สามารถปรับภาพให้ชัดได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ของคาตาคุริกับอิจิโกะครับ อิจิโกะนี่มา skin มาแทบจะทุกเอ่ออัปเดตเลยนะทุกคน อัปเดตที่แล้วก็มี skin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อวาโนะคุนินะครับผมเมืองอ่ะตัวละครก็จะมีเป็นฟรีเรนนะครับผมเป็นฟรีเรนนี่ครับก็มาแน่นอนไม่รู้จะมาเป็น Battle Pass มาเป็นในอีเวนต์หรือมาเป็นในตู้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันไปนะทุกคน แต่พี่สิบเดาว่าตีมันมาเป็นจอมเวทอ่ะ คิดว่าจะมาน่าจะมารวมกันในตู้เลย ส่วนตัวอื่นอาจจะมาเป็นแบบเอ่อ Battle Pass หรือไม่ก็อาจจะมาเป็นในส่วนของตัวละครตัวลับครับผม อันนี้ Dark Mage ปะนี่ อันนี้น่าจะเป็น Dark Mage นะครับ นี่เป็นจอมเวท อ่า แล้วก็มีตัวละครตัวไหนอีกบ้างนะครับผมเมื่อสักครู่นี้อ่าก็มีเป็นตัวละครจากอะไรครับพบรักใน dungeon ปะนี่ครับ อย่าบอกนะทุกคนว่ามันเป็นตัวละครดูโออีกหนึ่งตัวครับผมเห็นมันยืนคู่กันอันนี้พี่สิบก็ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าสองตัวนี้นะครับผมอาจจะเป็นตัวละครจาก Battle Pass เออนี่ไงไม่ได้เป็นยืนคู่กันครับ มันยืนเดี่ยวๆนะทุกคน อ่า แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรพี่สิบก็จำไม่ได้นะครับผมน่าจะมาจากเมใจนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีตัวละครดูโอสุดแกร่งนะครับผมก็คือลูฟี่กับไคโดเนี่ยดูดินี่เขาทำงานต่อสู้กันครับผมโอ้โหรอเลยตัวละครตัวนี้นะก็สุดสัปดาห์นี้นะครับแต่เขายังไม่ประกาศวันอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนโอเคเรากลับไปกันในเกมมันดีกว่านะครับซึ่งอันดับแรกเลยนะครับผมสิ่งที่พี่สิบอยากให้ทุกคนทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือการดอง reroll นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เกมสามารถดอง reroll ได้ค่อนข้างหลายวิธีเลยนะครับผมแต่ถามว่าหายากไหมก็ยังคงหายากอยู่นะครับอย่างตอนนี้ทุกคนสังเกตอะไรไหมครับนี่ฮาโลวีนครับมันมีการคูณอยู่พี่สิบแนะนำนะครับให้ไปดองในส่วนของตัวแต้มฮาโลวีนหรือว่า pumpkin นะครับตรงนี้นะให้เอาไปเล่นได้เลยครับผมในระหว่างที่มันมีคูณสอง step นะครับผมก็คือคูณสุดสัปดาห์แล้วก็คูณอีเวนต์อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่ออะไรครับพอใครที่มีนะในส่วนของตัว game pass ที่เป็น game pass shiny ครับเวลาเราสุ่มในส่วนของตู้ฮาโลวีนนะแนะนำให้สุ่มเป็นตู้หนึ่งนะครับมันจะมีโอกาสได้พวกตัวละครพวกนี้ครับเป็นตัวละครเอ่อเกรด shiny ครับทุกคนและเราก็ต้องเอาตัวละคร shiny เหล่านี้ไปย่อยครับแล้วก็ในระหว่างเราสุ่มแบบนี้ครับมันก็มีโอกาสที่จะได้ reroll ขึ้นในตู้เช่นเดียวกันนะครับบอกเลยแต้มพอมันคูณปุ๊บมันหาง่ายใช่ไหมนี่ครับ reroll ขึ้นมาแล้วหนึ่งชิ้นนะแต่ว่ามันจะเป็นในส่วนของตัวเศษ reroll นะครับทุกคนแต่ว่าพี่สิบก็ได้ reroll จากวิธีการไอเก็บแต้มฮาโลวีนค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ ศูนย์จุดหนึ่ง พี่สิบก็มาจากอีเวนต์ตรงนี้ครับ พอสุ่มแล้วนะครับ มันจะมีโอกาสได้พวกตั้งแต่ตัวละครระดับ Legend ขึ้นไปนะ ทุกคนย้ำนะครับ ตัวละครระดับ Legend ที่เป็น shiny ครับ เราสามารถเอาไปย่อย เอาไปย่อยได้ครับผม ก็วิธีการย่อยก็คือเนี่ยครับ ให้ทุกคนเดินเข้ามาในส่วนของตรงนี้ ตรงอ่าตัวป้ายรถเมล์ตรงนี้นะทุกคน นี่ แล้วก็กดเข้ามานะครับผม หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นชื่อเลยว่าตัวละครตัวไหนมี shiny บ้างอะอย่างพี่สิบมีเป็น shiny โนดัมอ่ะก็ย่อยได้สามเศษนะครับผม มีเป็นในส่วนของตัว shiny นี่ครับโกคูก็ย่อยไปครับนี่ แล้วก็เหมือนจะมี shiny mythic มาด้วยนะครับผมก็คือเป็นในส่วนของตัวคูริมนะครับผมจากอะไรนะจากไฟฟอสใช่ไหมอ่ะก็ย่อยไปครับ ทันจิดงทันจิโร่ย่อยไปได้หมดเลยนะถ้าใครจะย่อยนะครับผมแต่ว่าพี่สิบเก็บเอาไว้นะตัวละครพวกนี้นะครับผม นี่อันนี้คือเป็นวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองก็คือวิธีทั่วไปเลยครับผมนั่นก็คือการทำ quest รายวันครับแต่ตอนนี้ quest รายวันพี่สิบมันยังไม่รีนะทุกคนก็คือไปไล่ทำ quest นะครับแล้วก็วิธีที่สามนะครับผมนั่นก็คือการลง challenge รายวันเช่นเดียวกันครับการลง challenge รายวันนะครับผมทุกคนมันจะได้วันละยี่สิบเศษหรือว่าคิดเป็นสิบ reroll นั่นเองนะครับอ่ะนี่พี่สิบก็จะเข้าไปทำการฟาร์ม reroll จากวิธีนี้ทุกวันเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บ reroll ให้ได้มากที่สุดเอาไว้โดนการันตีแต่เอาจริงนะไม่โดนการันตีดีกว่าครับ และนอกจากการลง challenge รายวันอีกนะครับผมมันจะมีอีเวนท์ที่ทุกคนจะต้องไปแข่งขันกันนะครับผมที่สามารถทำได้ก็คือเป็นในส่วนของทัวร์นาเมนต์นะครับแต่ว่าในส่วนของทัวร์นาเมนต์อันเนี้ยครับรางวัลมันจะรีทุกอาทิตย์นะครับทุกคนรางวัลมันจะรีทุกอาทิตย์นะครับก็คือถ้าใครได้ top หนึ่งครับมันจะได้ในส่วนของตัว reroll นะห้าร้อยเศษหรือว่าคิดเป็นในเออขอไปครับหนึ่งร้อยเศษนะครับหรือว่าคิดเป็นห้าสิบ reroll นั่นเองนะแต่ต้องเป็น top หนึ่งนะครับถ้าไม่ติด top หนึ่งก็ได้เป็น top ห้าก็จะได้เป็นสี่สิบเศษหรือว่ายี่สิบ reroll นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมาลงกันนะทุกคนจะมีในส่วนของทัวร์นาเมนต์แบบมีมี trade กับแบบไม่มี trade นะครับผมสองอันนี้นะครับผมได้รางวัลทั้งสองทางเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไต่หอ Infinity นะครับผมตอนนี้ถึงหอซีซั่นสองมันจะยังไม่รีนะครับแต่ว่าทุกคนจะสามารถได้ของรางวัลนะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของตัว reroll เห็นไหมได้ทั้งหมดอยู่ที่เก้าสิบเศษเลยนะครับนี่เห็นปะแล้วก็มีตัวละครต่างๆนะผมมีน้ำยงน้ำยานะครับได้ทั้งแบบมี trade แล้วก็ไม่มี trade นะครับอย่าลืมมาไต่กันให้ถึงเจ็ดสิบห้านะครับผมมันจะมีเป็นตัวละครจากเรื่องโจโจ้ทั้งสองตัวด้วยนะครับผมสำหรับซีซั่นสองนะครับ อ่ะแล้วก็เนื่องจากว่าตัวละครมาใหม่นะครับผมจะเป็นตัวละครเกี่ยวกับไอตัววันพีซลูฟี่ไคโดใช่ไหมพี่สิบไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวละครใหม่เลยหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครเก่าถ้าเป็นตัวละครเก่าอ่ะทุกคนมันจะมีตัวละครในตู้ที่เป็นตัวลูฟี่อยู่อ่ะพี่สิบไม่รู้ว่ามันจะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยอีโวขึ้นไปจนกลายเป็น Crusader หรือเปล่านะก็ใครที่ อยากวัดดวงนะครับ จริงๆมันไม่ต้องวัดดวงหรอกมันเป็นตัวละครระดับ epic มันหาง่ายครับ ก็ไปสามารถไปสุ่มหาพวกตัวละคร shiny มาเก็บเอาไว้ก็ได้ครับผมอย่างเนี้ยพี่สิบสุ่มลูฟี่มาเก็บเอาไว้ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช้เป็นตัวนี้ อีโว ครับ น่าจะเป็นตัวละครใหม่ อาจจะเป็นตัวละคร Crusader กลางตู้แบบนี้เลยเหมือนพวกอีเวนต์เอ่ออะไรนะคริสต์มาสเหมือนพวกอีเวนต์เป็นของตัว ไอเนี่ยครับผม banner ก็คือฮาโลวีนครับผมอย่างฮาโลวีนอ่ะมันจะมีฮาโลวีนหนึ่งฮาโลวีนสองใช่ไหมคริสต์มาสอ่ะเดี๋ยวพี่สิบก็คิดคิดว่าน่าจะมีเป็นคริสต์มาสหนึ่งคริสต์มาสสองเหมือนกันนะครับผมก็ต้องมารอดูว่าตัวละครไคโดที่เป็นไคโดลูฟี่ดูโอครับมันจะมามาในรูปแบบไหนกันนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ที่มีที่ไหนอีกบ้างครับพี่สิบที่สามารถฟาร์ม reroll ได้ครับก็จะมีเป็นในส่วนของตัวโหมด raid นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้พี่สิบก็ยังฟาร์มไม่ครบเลยนะ raid ตรงนี้ครับเดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยทุกคน ซึ่ง raid ปัจจุบันมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสอง raid นะครับจะเป็น raid ของตัวอะไรนะ อ่าสกาโมโต้นะครับผมสกาโมโต้นะตรงนี้นะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัว raid เซเบอร์นะครับผมกิลกาเมสพวกนี้นะครับซึ่งพี่สิบยังไม่ได้แลกไม่ครบนะเดี๋ยวพี่สิบก็จะไปฟาร์มแลกให้ครบนะครับผมเพื่อที่จะมาดอง reroll ไว้ปัจจุบันนี้นะครับ reroll ของพี่สิบก็มีอยู่แค่ประมาณร้อยสองร้อยนะประมาณนี้มีไม่เยอะครับเพราะว่าเอาไปสุ่มให้ดีโอหมดแล้วครับ นี่เดี๋ยวขอดูนี่ครับ reroll จะมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเศษแล้วก็เป็น reroll สดๆนะครับผมอีกเก้าสิบแปด reroll นะครับผม ไอ ดี ของพี่สิบก็มีการสแปมไม่ใช่สแปมหรือมีการเอ่อ spend reroll ไปอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ อ่ะก็ตีเป็นหมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับผมมีเป็นตีตีไปหมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับก็มีตัวละคร Crusader ก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคนเล่นมาตั้งแต่อัปเดตแรกไม่ใช่อัปเดตแรกสิอัปเดต ศูนย์จุดห้า นะครับผมนี่ก็จะมีประมาณนี้ไอ้สองตัวนี้ไม่นับนะไอ้สองตัวนี้ไม่นับก็มีประมาณสิบหกตัวนะครับผมแต่ว่าตัวละครปัจจุบันที่น่าหาที่สุดเลยแนะนำเป็นตัวละคร ดีโอ ตัวนี้ครับผมเป็นปัจจุบันกลายเป็นตัวละคร Overall ไปแล้วครับตัวเดียวสามารถเล่นได้ทุกโหมดเลยนั่นเองนะครับ และหากใครมีวิธีหา reroll วิธีอื่นนอกเหนือจากที่พี่สิบแนะนำไปก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเผื่อว่าพี่สิบอาจจะลืมบางโหมดไปนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปทำการกดฟักทองเพื่อหา reroll เพิ่มเติมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า bye bye ยาฮู